เอาแล้วล่ะครับ คู่สุดท้ายฮะโอ้ได้ด้วยฮะด่านนี้คู่สุดท้ายคืนนี้ครับ Still Alive เจอกับตากแห้งนะฮะ โอ้โหนี่กำลังเปิดของพอดีครับเปิดไม่ได้นะยังไงจบหลบเจ็ดสิบสองได้สวยงามจังหวะวิ่งพอดีเอาไงครับแคทครับเดินตามหลังมาหลบเจ็ดสิบสองโอ้ ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดาครับได้บันเทิงฮะคู่นี้ปิดท้ายครับเอาไงฮะเอาไง killer หลงฮะ killer หลงครับผมเอาละฮะได้เรื่องครับนี้กระโดดออกมาไง killer killer หาไม่เจอครับผมจังหวะนี้โอ้โห เอาเลยเฮ้ย โอ้โห น่าสนใจครับ Still Alive เล่น killer ครับตากแห้ง Family เล่นเป็น survivor ครับเอาละฮะช็อตนี้ยังไงสักครู่คืออะไรฮะ คืออะไรฮะตรงนี้หาเจอไหม โอ้โหหาไม่เจอครับโอ้ย เอาละฮะ สักครู่คืออะไรฮะ คือ General ก็เป็นทีม Still Alive นะฮะ เผื่อมีปัญหาอะไรแต่ซ่อมเสร็จไปแล้วเครื่องหนึ่งครับ ผมเขียนผิดเหรอไม่นะถูกแล้วนะฮะเอาเฮ้ยโดนตีครับผมใจเย็นฮะเป็นทางฝั่งของเอ่อดูไว้ครับโดนไปครับ เอาไงฮะหลบมุมมานี้มีอีกสองไม้นะฮะ killer ตามอยู่ครับตามอยู่ killer เล่นเป็นเลื่อยนะฮะโอ้ใช้ Whisper ด้วยฮะ หลบมุมไม่ออกขวามาตรงนี้ติดหน้าต่างฮะเดินออกไม่ได้นะครับเห็นแล้วฮะเห็นแล้วครับวิ่งไปข้างหน้าฮะตอนนี้ ยังไงครับกระโดดออกไปก่อน เจ็บอยู่นะครับเจ็บอยู่ อ่าแล้วมีกระโดดข้างหลังด้วยนะฮะไม่สนใจครับไม่สนใจครับไล่เดไว้มีเปิดแม่ ยังไงครับเม็กนี่โหได้ได้กำลังใจเลยครับโอ้โหจังหวะจุกเมฟนะฮะสำหรับเมกครับเริ่มล่อซื้อ killer ก็มาฮะยังวิ่งตามอยู่ครับผม เอาละฮะออกขวาครับรอบนี้ครับเห็นแล้วนะฮะยังไงครับช็อตนี้มีไม้อยู่น่าไม่ทันครับนั่นแหละฮะไม่น่าเลยฮะพลาดแล้วครับเอาไงครับ โอ้นี่ไกลแล้วฮะเม็ก โอ้ไกลครับไกลเสียดายไม้ตรงนี้ฮะไม่ทันครับผมแขวนกันไป โอ้โห น่าสนใจครับน่าสนใจฮะคนนี้ ชื่อแคทนะฮะ เนียนอยู่ฮะเนียนอยู่ อย่าลืมครับชื่นชอบใครฮะมีให้โหวตเหมือนเดิมสำหรับ All Star Match นะครับโอ้แล้วช่วยได้แล้วนะโดนเองครับนั่นแหละฮะคุณแคทโอ้โห เอาละเฮ้ย โดนเลือดเต็มหลังไปครับทางฝั่งของเดอะไวท์ยังหนีอยู่นะฮะตรงนี้กระโดดแล้วตามมา killer ดักหน้าปากซอยยังไงกระโดดกลับมาโดนขวดโอ้โหนิดนึงครับนิดนึงครับเอาละฮะจังหวะนี้ยังไงครับ อ่ายังหลบอยู่นะฮะช็อตนี้ โอเคฮะได้อยู่ นะผมเขียนผิดเหรอ Still Alive เล่นเล่น killer ถูกแล้วนะ ฮะ อ๋อผมงงแล้วเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะดูมุมมอง killer ไปก่อนแล้วกันนะฮะ ถูกแล้วฮะถูกแล้ว คือถ้า Still Alive เล่นเซอร์ก็เห็น General Gaming แล้วดิโอ้ผมงงเลยฮะช็อตนี้โอเคแขวนก่อนครับแขวนรุนแคทไป มุชลีนี่หลบมาทางนี้ฮะทางนี้ฮิวก่อนละกันครับ โอ้เสียกำลังหลักหรือเปล่าครับเป็นผมนี่เฝ้าแล้วฮะคนนี้ครับปวดหัวเหลือเกินฮะ มีวิ่งไวกับขนนกด้วยนะครับ ซ่อมกันไปครับแยกซ่อมครับตอนนี้ เหลือสามเครื่องนะฮะสำหรับตากแห้ง ยังไงฮะเฝ้าไกลๆตรงนี้สามารถที่จะเลื่อยพุ่งไปหาได้เลยนะครับ สำหรับใครงงเจ็ดสิบสองคืออะไรไป step หลบที่เขาใช้บ่อยนะครับก็ใช้ได้ผลมั่งไม่ได้ผลมั่งนะฮะก็เป็นจังหวะหมุนเมื่อกี้ที่เราเห็นเมกโชนั่นแหละครับนั่นแหละฮะ step มาจากเขาแหละฮะเป็นคนคิดเริ่มต้นแล้วก็มีเอามาใช้กัน ก็เป็น step ที่ป่วน killer ได้ดีเหมือนกันนะฮะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่มันอาจอะใช้ไม่ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าถือว่าเป็นผู้เล่นที่เนียนมากๆคนหนึ่งเลยฮะ โอเคครับผมหาอยู่น่าจะการันตีแต่ว่า แบบนี้อาจจะเก็บได้แค่คนเดียวครับนี่ฮะซ่อมหน้าประตูแล้วครับเอาไงดีฮะ คุณเสี่ยว โอ้โหเฝ้าเน้นชัวร์ไปก่อนครับน่าจะเครื่องนี้นะฮะน่าจะเครื่องนี้ฮะ ฝั่งนู้นนะครับกลางๆเมื่อกี้นี้ฮะ ยังไงครับ ช็อตนี้ รอ make sure คุณแคทนะฮะลาก่อนครับ ไปดูซ่อมนิดนึงฮะเสร็จพอดีครับเสร็จพอดีฮะเอาละครับคราวนี้รู้ตำแหน่งครับ killer เอาไงครับนิมิตมันเด้งกันมาเปิดได้นิดหน่อยเท่านั้นครับต้องวิ่งหลบแล้วครับจังหวะนี้ฮะ ยังไงครับจะเก็บได้คนหนึ่งไหมครับยังหาอยู่อีกประตูหนึ่งครับอีกประตูหนึ่งครับยังไงโดนเลื่อยมาติดไม้ครับติดไม้ครับจังหวะนี้ยังไงฮะตรงนี้มีคือมีสองคนเลยครับเซอร์ครับโดนหวดไปครับเอาละฮะไล่เดไว้ไหมไล่แน่นอนครับจังหวะนี้แต่มีห่วงประตูเหมือนกันนะฮะเอาละฮะคลอเดนน่าจะเปิดอีกประตูหนึ่งครับตรงนี้เดินวนกันอยู่ครับวนกันอยู่โอ้น่าเสียดายน่าจะไล่เดไว้ต่อครับนี่ฮะประตูเปิดมาเดไว้ก็เลยรอดเลยฮะ โอ้โอยังไงฮะช็อตนี้ มีอะไรบ้างครับนี่ประตูนี้เปิดแล้วนะครับ น่าจะรอดสามครับทางฝั่งของตากแห้ง ถือว่าป่วนป่วนดีมากครับคนแรกของทีมตากแห้งฮะคุณแคทนั่นเองฮะ ตอนนี้เจออยู่ครับเอาละฮะเอาเฮ้ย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 เอาเอาเอางานเข้าเอาเฮ้ยแทนจะรอดสามครับกลายเป็นโดนเก็บอีกคนหนึ่งซะอย่างนั้นครับ โอ้โหแล้วคุกใกล้ๆกันตรงนี้ครับเอาละฮะ ยังไงครับดิ้นครับดิ้นครับดิ้นฮะดิ้นก่อนฮะดิ้นก่อนฮะ ทันเหรอฮะ เฮ้ยไม่แน่ครับอาจจะทันก็ได้ครับตรงนี้ครับ อาจจะทันก็ได้ไม่ไม่ทันนะอ่า โอเคครับเก็บสองไปครับยังดีฮะที่มาเก็บแหมมีเซลฟี่ <laughs> โอ้โห หลงกับตัวเม็กไปนานนะฮะเกมนี้ครับก็เลยเหนื่อยนิดนึงครับคุณเสี่ยวโอเคครับผมเดี๋ยวเราไหลต่อคู่ต่อไปนะครับ ไม่ใช่คู่ต่อไปเกมสุดท้ายต่อไป สลับกันนะครับ ผมงงว่าคุณเจเนอรัลทักผมมาทำไมไม่รู้เหมือนกัน น่าสนใจครับว่ามันมีผลหรือเปล่าครับแต่ ห้าพันแต้มครับมีผลแน่ๆฮะ มีผลแน่นอนครับ ก็ต้องลุ้นแล้วฮะต้องลุ้น killer ของตากแห้งแล้วครับ ต้องเก็บสามนะฮะ โอ้โหและเจอ Still Alive นี่ไม่ง่ายเลยฮะเซอร์ถือว่ามาแบกคืนได้อยู่นะครับ โอ้เดี๋ยวมี donate จากคุณแทน X ด้วยไม่เห็นไม่เห็นผมไม่ได้แจ้งเตือนนะฮะ donate มาบอกว่าแล้วแทน X Family อยู่ไหนโอ้ต้องลงแล้วซีซั่นหน้าคุณแทน เฮ้ยต้องจัดแล้วจังหวะนี้เนี่ย อือหือมี donate มาด้วยขอบคุณมากนะครับ ฮะ อ๋อ โอเคมาละเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผม โอ้ขอบคุณบิดจากน้องปุ๊บปั๊บด้วยนะฮะ แน่ขอบคุณมากเลยครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดบิต <laughs> อ่ะ สลับแล้วครับ Still Alive ครับ เล่นเป็นเซอร์ละฮะเกมสุดท้ายนี้แล้วก็ตากแห้ง Family เล่นเป็น Killer นะครับ จะต้องเก็บสามครับเพื่อชนะตากแห้ง เดี๋ยวมาดูว่าจะทำได้ไหมนะครับ ส่วน Still Alive นี่รอดสามตายหนึ่งก็ชนะละฮะ ถ้ารอดกันหมดนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยครับ สบายสบาย เก็บสุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับ อย่าลืมเดี๋ยวหลังจากจบนี้ไปปุ๊บเดี๋ยวเราจะมีแจกของกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราแจกหัวล้านไปแล้วตอนช่วงคู่ No Score กับ River Family นะครับ เดี๋ยวมีแจกหมวกนะฮะมีแจกเสื้อเอ่อ Claudette อ่าอันนี้เสื้อในเกมแล้วก็มีเสื้อในชีวิตจริงด้วยนะครับนั่นก็คือเสื้อลายโลโก้ทัวร์นาเมนต์นี้นั่นเองครับไม่ทำขายนะครับเรามาแจกอย่างเดียวเลยนะ ก็ยังไงเดี๋ยวรอร่วมสนุกกิจกรรมได้นะครับสามรางวัลช่วงปิดท้ายวันนี้ ใครที่มีเกมก็เดี๋ยวมาลุ้นรางวัลกันได้นะครับ ส่วนเสื้อลายโลโก้ที่จะไว้ใส่จริงๆนี่คงส่งกันช่วงน่าจะช่วงสิ้นเดือนมกรานะครับ ต้องรอจัดทำกันก่อนนะฮะ หลังปีใหม่เดี๋ยวผมสรุปให้ให้ว่ามีไซส์อะไรบ้าง แล้วก็ไปทำแล้วก็ส่ง อีกทีหลังจากนั้น โอเค เปิดกล่องเลยครับตรงนี้ได้เป็นไฟฉายนะฮะ เซชิสครับเล่นเป็นคลอเดตครับผมเจเนอรัลครับมาเล่นลอรี่ฮะ แล้วเหมือน killer ไล่อยู่ด้วยนะฮะ killer เล่นเป็น Trapper ครับ เอาละไม่ได้ใส่ Whisper นะครับ ตรงนี้ได้ยินเสียงเครื่องซ่อมครับยังไงฮะ หลบมาเล่นล้อยางก่อนแล้วกันมีเสียงแก้ trap ครับตรงนี้มองอยู่ฮะลอรี่แล้วโอ้โหเลือกเดินกลับเลยครับ โอ้นี่ฮะดูฮะดูความปวดครับคือได้ใช้ตาดำเก่งๆจะปวดมาแล้วเขาเห็นครับเขาเห็นรอบนี้แล้วฉีกมานี่โอ้โหฉีกไวเหลือเกินยังไงยังไงยังไงเดินตามครับ killer เดินตามครับจังหวะนี้เล่นวนตรงนี้ก่อนแล้วกันฮะวนตรงนี้ก่อนแล้วกันฮะวนอ้าวอ้าวน่าจะโดนฮะแบบนี้ยังไงนานไงโดนจนได้ครับผมเอาละฮะ เห็นแล้วว่าน่าจะโดนแน่นอนครับผม killer ตามไล่อยู่ครับนี่น่าจะโอ้ยังอยู่ที่เดิมครับยังอยู่ที่เดิม เดินตามไปครับเอาละฮะเปลี่ยนที่เล่นแล้วฮะตอนนี้ครับ General Gaming ฮะ นี่เขาเก็บได้สามนี่ชนะแน่ๆครับต้องระวังครับผม ยังไงฮะเล่นไม้ไม้ยังครับเดินตามก่อน killer ไม่ได้อย่างเชิงอะไรครับ killer เดินตามตามสบายๆครับตอนนี้ไม่ได้ดักข้างหน้านะ ยังไม่คิดจะดักข้างหน้านะฮะยังหมุนหมุนตามอ้าวอ้าวยังไงครับ เหมือนจะปล่อยละฮะโอ้โหเอาเลยเฮ้ย เอาละครับมีปล่อยครับหลังจากซ่อมเสร็จสองเครื่องเริ่มเปลี่ยนแล้วฮะตอนนี้ครับ โอ้โห น่าสนใจฮะเสียงมาดังแถวนี้ครับจังหวะกะจะเคลียร์คุกฮะตัวเจ๊กเจอเจ๊กเปล่าเจอเจ๊กเปล่ายังไงเสียงโอ้โหไม่เห็นแล้วฮะไปนู่นแล้วฮะ เข้ามาเคลียร์กันก่อนนะครับจังหวะนี้ เคลียร์คุกนี้ฮะโอ้เดี๋ยวนะได้กล่องดีกล่องม่วงด้วยเหรอครับ โอ้โหแล้วจะดวงดีขนาดนี้ด้วยการที่ใช้ perk กล่องด้วยแหละนะฮะ ก็มีโอกาสได้ของดีครับ นี่ก็มาฮิวให้ลอรี่แล้วนะอ้าวนี่โดนขวดครับผมอ้าวเจ๊คครับมาโดนเองครับยังไงได้โชว์บ้างฮะสำหรับเจ๊ค หลบซ้ายหลบขวามา killer ดักอยู่ฮะไม่เล่นไม้นะฮะวนกันไปก่อนครับผมตรงนี้วนอีกรอบนึงครับ killer เดินตามได้ต้องวางฮะนั่นแหละฮะต้องวางครับ หนึ่งพันไม่ได้นะฮะ ตรงนี้มีอีกไม้หนึ่งครับเอาไงฮะหน้าต่างกระโดดออกแน่นอน ยังได้อยู่ครับ หลบไปหลบมา ทางนี้ซ่อมกันไปสบายๆครับอีกหนึ่งเครื่องเหลือสองเครื่องครับอ้าวแล้วโดนโอ้ไม่ ไม่ทันครับผมคิดว่าจะหลบได้ครับนี่มันเล่นที่ทุ่งข้าวโพดกระโดนเลยครับเอาเลยฮะนอนหนึ่งครับจังหวะนี้ ลากไปแขวนก่อนแล้วครับ เป็นเจ๊กโดนไปฮะโอ้มีกล่องม่วงเลยนะเห็นแล้วครับ เป็นทางฝั่งลอรี่นี่ฮะตาดำครับ มอง killer กันไป อ๋อ ยังไงฮะอีกคนหนึ่งอยู่นี่ครับใกล้ๆครับเม็ก เม็กเหมือนอยากจะเคลียร์โทเทมอยู่นะฮะ มีอะดรีนาลีนครับแต่ว่าเหมือนจะไม่ได้เก็บเครื่องอะไรไว้ครับ เนี่ยมีเครื่องนี้เครื่องหนึ่งฮะซ่อมเสร็จเลยไหม ซ่อมเสร็จเลยครับ เอาละฮะ ยังไงครับเจอเม็กไหม เม็กอยู่ขวามือเมื่อกี้โอ้โหยังไม่เห็นฮะยังไม่เห็น เม็กมาซ่อมแล้วฮะ ตรงนี้มีวาง trap ที่ทุ่งข้าวโพดด้วยครับ แล้วก็เลือกที่จะไม่เฝ้าครับประเด็นคือต้องเก็บให้ได้สองเป็นอย่างต่ำครับ สำหรับทีมตากแห้งนะฮะนี่ฮะมันกดดันเหลือเกินนะตอนนี้ ยังไงฮะ เดินเช็คกันไปเหมือนลอรี่จะรู้ว่ามี trap ครับก็เลยมองต่ำเมื่อกี้นี้ไล่หา trap อยู่ครับและ killer เจอลอรี่แล้วฮะเอาละฮะยังไงครับไล่ลอรี่ไปตรงนี้มีไม้อยู่โดนขวดไปครับลอรี่เอาเลยเฮ้ยวางไม้ฟรีกันไปครับเจเนอเรลเอาไงฮะเอาไงฮะเดินกลับไปเช็คกันใหม่ครับ พยายามจะ make sure ว่าจะได้หนึ่งคนนี้ก่อนครับนี่ไหลมาฮะ regroup heal ฮะ อ้าวไม่ฮิวด้วยครับไม่สนแล้วครับไม่สนแล้วฮะเร่งซ่อมเครื่องครับ เครื่องสุดท้ายเมื่อกี้นี้ฮะเอาแล้วโดนหวดเอายังไม่เสร็จยังซ่อมไม่เสร็จยังไงยังไงนี่หนีไปก่อนนะมีคนซ่อมต่อไหมฮะมีคนซ่อมต่อครับอะดรีนาลีนมันหลังแล้วก็เรียบร้อยครับผมเม็กก็ฟื้นคืนกันไปครับตัวนี้เปิดประตูให้ General Gaming ยังไงครับไล่มาฝั่งนี้ฮะไล่เม็กเหรอฮะโอ้โหเปิดประตูไหมโอ้โหอีกประตูหนึ่งอีกฮะ โอ้โห กำลังจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับสำหรับทางด้านของทีม Still Alive ครับ นี่เปิดประตูแล้วฮะอ๋อรอดสามแน่นอนฮะไม่น่ามีปัญหาอะไรครับเขามาฮิวกันไปครับฮิวได้ครับเสียง killer มาแล้วฮะ killer เห็นแล้วฮะไฟฉายส่องแสง ไม่ได้แต้มครับโดนหวดฟรีไปเอาไงฮะวนออกมาออกประตูไปหนึ่งท่านครับ ทางฝั่งนี้ยังไงฮะ มีหาหลุมแหมถ้าจะชิวขนาดนี้เจอ trap ครับเจอเฮ้ยเฮ้ยยังไงจริง trap โอเคได้อยู่แหละแต่ว่า trap นี่ก็ไม่ได้เกี่ยวกับผลในเกมนะฮะ แก้ trap แต่ไม่เกี่ยวกับผลในเกมจริงอาจจะห้ามไว้ดีกว่าทัวร์หน้า จริงๆนี่ชนะอยู่แล้วครับทางฝั่งของ Still Alive ก็เล่นกับ killer โชว์ step กันไปก่อนครับ ว่างแล้วว่างแล้วคู่สุดท้ายไงนะฮะรอมานานอยากโชว์มานานครับผมเอาไงฮะ General ครับ General ครับกำลังจะโดนป่ะยังครับยังครับแต่รอบนี้นี่น่าจะโดนแล้วฮะยังไงครับขวดเต็มหลังครับนั่นแหละฮะเอาละฮะยังไงทำเป็นเล่นทำเป็นเล่นเมื่อกี้ตายสองคนเล่นคนหนึ่งนี่แหละฮะเอาละครับยังไงครับตอนนี้ครับ killer บอกไล่เลยฮะไม่สนใจครับไม่สนใจนี่เดินวนกันก่อนเดินวนก่อนมี หนึ่งพัน แต้มไหมยังครับวางไปไม่ได้ หนึ่งพัน นะฮะเอาละฮะเดินฉีกขวามามีประตูอยู่ว่าเอ่ยตรงนี้ยังตามไล่ General Gaming กันก่อนฮะจังหวะนี้ เห็นอยู่ฮะเห็นหลังอยู่ครับ แต่ว่าลอรี่ยังมีปักมีดนะฮะ เป็นก๊อกสองครับยังเล่นกันอยู่ฮะยังเล่นกันอยู่ตรงนี้ก็ทำเสียงกันไปครับ รอซื้อ killer ฮะหวดมาไม่โดนครับวางไม้ได้ก่อนครับ General เอาไงฮะยังครับยังลีลายังไม่ออกยังมีไม้หนึ่งอ่ะเล่นต่อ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 แล้วกันเล่นต่อแล้วกันเอา killer ไง killer วกกลับมาจังหวะนี้ยังไงฮะ แล้วก็วางไม้ได้อู้ยแล้วก็หลบมาฝั่งนี้แทนครับ ทางนี้ก็เล่นไม้กันไปก่อนนะฮะ อ้าวหวดไปโดนด้านหลังครับโดนเม็กไปครับต้องออกแล้วฮะโดนบีบครับ เรียบร้อยครับเหลือ General นี่หาหลุมเลยฮะ หรือยังไงฮะ เจอเปล่านี่ประตูนึงนะ นี่วิ่งหาแล้วฮะตอนนี้ แต่ประตูก็อยู่ข้างหน้าเหมือนกันนะฮะ ไม่น่าเป็นปัญหาแล้วครับรอสองไปแล้วครับ สำหรับทางฝั่งของ Still Alive แหมมีตาดำมองอันแน่มีกวักมีกวัก <laughs> เนี่ยพอเสียงหัวใจมาปุ๊บตาดำมันก็จะไม่เห็นแล้วครับ แต่ถ้าเสียงไม่มีเนี่ยยังเห็นอยู่นะฮะ โอเครอดสามครับ ทางฝั่งของ Still Alive เข้ารอบต่อไปแน่นอน จี จี ครับผม